กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับที่รับชมช่อง Nat Thailand วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำแอปพลิเคชันที่มาทดแทน Premiere Pro ที่เราต้องเสียเดือนหนึ่ง แปดร้อย กว่าบาทนะครับเพื่อใช้มันไม่ต้องใช้ฮะเราไปใช้ตัวของ LumaFusion ตัดต่อได้มืออาชีพเหมือนกันเป๊ะเลย เก้าร้อย ทีเดียว เก้าร้อย บาท ใช้ได้ตลอดชีพแถมถ้าเขาอัปเดตตัวแอปพลิเคชันเราก็ได้ใช้ต่อด้วยหรือเราเปลี่ยนอุปกรณ์เราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับฝากไหว้ฮะ Subscribe ช่อง Nat Thailand ให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมมี Facebook นะครับไป ตาม Subscribe ได้เหมือนกันนะครับก็คือไปไลค์นะครับ Nat Thailand ชื่อเหมือนกันเป๊ะเลยสามารถแชท real time หรือจะปรึกษาอะไรจากตรงนั้นก็ได้นะครับโอเคแล้วก็นิดนึง ถ้าสมมติใครขี้เกียจดูแบบไปเรื่อยๆเนาะผมจะทำเป็น description intro อยู่ข้างล่างฮะสามารถกดเลื่อนๆๆไปดูสิ่งที่สนใจได้เลยนะครับเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย ในหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับเวลาเปิดมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายก็คือตัวของ Access วิดีโอรูปภาพต่างๆมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราเสียบตัวของ External Hard Disk นะครับสำหรับคนที่ใช้ MacBook Pro แล้วกันนะครับ เสียบมาปุ๊บตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาสามารถ Import แล้วก็ดึงรูปเข้ามาได้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็คือมืดๆเนี้ยจะเป็นพวกวิดีโอต่างๆเวลาเรากดใช้งานนะครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของซาวเสียงต่างๆแล้วก็ข้างล่างสุดคุ้นๆไหมมันคือไทม์ไลน์โอเคมาทีละจุดกันเลยดีกว่านะครับจุดแรกนะครับกดถ้าเป็น all photo and video มันก็คือ camera roll ที่เราเซฟอยู่บนตัว iPad หรืออยู่ในมือถือนั่นเองถ้าเป็นมือถือนะก็คือจะแสดงผลหมดเลยว่าเป็นรูปภาพวิดีโอบวกเข้าไปนะครับกดลากลงมาอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมซูมเอาได้เลยนะครับเอาภาพลงมาเพิ่มเติมนะครับกดลากมาปุ๊บเห็นไหม ลงมาเลยภาพลงมาแล้วนะครับกดกลับ back กลับปุ๊บอย่างนี้นะครับอันนี้คือ basic นะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวสอนเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะ ผมลากลงมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดตัวของวิดีโออื่นล่ะ ปุ๊บจะเป็นยังไงมันก็จะมา preview ตรงนี้ให้เห็นเนาะเราสามารถกด play ได้นะครับจากตรงนี้นะครับอืม ประมาณนี้นะครับทีนี้ ถ้าเป็นรูป ก็จะโชว์ขึ้นมาถ้าถ่ายแนวตั้งก็จะเป็นแนวตั้งขึ้นมาต่อมานะครับอ่าถ้าเรากดข้างล่างวิดีโอก็จะกลับมานะครับต่อมาด้านล่างด้านซ้ายนะครับก็เป็นเรื่องของ เส้นเสียงต่างๆ เราสามารถกดขึ้นลงได้นะฮะกำหนดว่าไม่ให้ดังเกินไปได้นะครับอ่ะกด stop นะครับอ๋อลืมบอกไปเราสามารถกด stop จากตรงไหนได้บ้างนะครับ กดจากภาพวิดีโอที่ที่อยู่ข้างในกดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ play แล้วกด stop ก็กดอีกทีหนึ่งหรือกดตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ตัวต่อมาคือเอ่อเครื่องมือที่เป็นรูปกุญแจรูปโซ่นู่นนี่นั่น อันนี้นะครับอธิบายทีละอันเลยรูปโซ่นะครับ สมมุติผมลากตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่ะ ลากตรงนี้ลงมาปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่าจะมีติ่งติ่งล็อกตรงนี้ฮะอ่ะสมมุติกดติ้งติ่งหายไปแล้วนะครับตึ๊บออกมา มันคือล็อกซีนอย่างเช่นนะครับ ผมตัดตรงนี้ปุ๊บ นะครับปุ๊บ ตัดตรงนี้ปุ๊บ ซีนมันก็จะล็อกมาเห็นไหมปุ๊บถัดมาก็คือเอ่อวิดีโอเราสามารถล็อกได้นะครับ ล็อกไม่ให้เราไปโดนนะครับ หรือปิดตาเปิดตาตรงนี้ปิดเสียงถ้าข้างบน layer ข้างบนเนี่ยมันมีเสียงเนาะอันนี้เป็นรูปภาพนะครับ อ่า ปุ๊บ นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะโยกวิดีโอตรงนี้ไปข้างบนอย่างนี้ได้อ่าคุณคุณไหมเหมือน Premiere Pro เลยอ่ะเออมันดีมากนะครับ เราปิดเสียงบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ เราสามารถดูรายละเอียดเสียงเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ หรือเพิ่มลดจากได้จากตรงนี้ หรือก็มีเสียงอื่นเราสามารถใส่เข้ามาแล้วก็เพิ่มลดได้เลยนะครับอ่าทีนี้รู้จักกันไปแล้วฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ที่เป็นใต้ไทม์ไลน์นะครับ อธิบายทีละจุดก็คือ อ่ะอันนี้ผมลากมา ตามผมนะลากได้อย่างนี้เลยเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ ถัดมาข้างล่างกดอันแรกเป็น duplicate นะครับ กด delete นะครับ กด การทำงานของไทม์ไลน์ที่เราต้องการนะครับ อ่าให้มันขึ้นขาวๆรอบๆเนี่ยปุ๊บกดตรงนี้เอาเสียงออกมาได้ด้วยนะครับอ่ากดกลับไปนะครับ ทีนี้มันจะมีลูกโซ่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยสอนใน step ถัดไปแล้วกันเนาะมันก็เหมือนกับลูกโซ่ที่อยู่ด้านด้านนี้เหมือนกันแหละนะครับอ่ะกดตัวของเหมือนดินสอมันก็จะเข้ามา edit ข้างในนะครับ เราสามารถที่จะ ขยับเฟรมให้ใหญ่ขึ้นนะใช้ สอง นิ้วอย่างนี้นะฮะ เราสามารถปรับแต่งเฟรมตรงนี้ได้ตามต้องการ สามารถเลื่อนนู่นนั่นได้นะครับ เดี๋ยวสอนใน step ถัดไป สามารถ crop ได้ด้วยนี่ crop ได้นะครับอืม สามารถ flip ได้เช่นกันอ่ะอันนี้เป็น basic เบื้องต้นนะ เดี๋ยวจะสอนใน อี พี ถัดไปแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับ อ่าเครื่องหมายนี้ก็คือสามารถ Copy เฟรมนี้ทั้งเฟรมนะครับ แล้วก็กด Paste ปุ๊บอืม เราจะได้สองเฟรมเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะ ถ้าเรามีการ edit ในเฟรมนี้นะครับ กดเครื่องหมายดินสอนะครับ เช่นเรา แต่งภาพอ่ะแต่งภาพ เป็นภาพนี้ ให้มันดูแบบ warm ๆนิดนึงนะครับ มันจะต่างกันไหมสีสีไม่เหมือนกัน เลือก color นะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็มานี้ แล้วก็เลือก Color Paste สีมาแล้วนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้นะ เลือกว่าเราจะ paste อะไร เราสามารถ paste ได้หมดเลยที่เรา edit ไว้ในบริเวณนี้ อีปุ่มๆข้างล่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยสอน Advanced อีกที อ่ะกด delete นะครับ ทีนี้ในปุ่มถัดมานะครับ อันนี้เห็นแล้วเนาะ ติ๊กถูกงี้นะครับ มันเป็นทั้งไทม์ไลน์ใช่ไหม กดติ๊กออก สมมุติเรามีอันนี้ด้วย ปึ๊บ ปกติในตัวของ Premiere Pro เราลากครอบไทม์ไลน์เพื่อจะดึงทีเดียวหลายๆอันเนาะ แต่นี้ต้องใช้วิธีนี้กดติ๊กถูก กดปุ๊บ อืม ได้สองอันแล้ว อันนี้ง่ายง่ายง่าย แล้วทีนี้ถ้าเราจะตัดนะครับ ก็เครื่องหมายกรรไกรตัดนี้เลยเห็นไหมไทม์ไลน์เสียงกดปุ๊บ กดตัดปุ๊บ แล้วก็จิ้มอันที่เราจะตัด แล้วก็กด delete ออก รวดเร็วทันใจเห็นไหม นี่แบบ แล้วมันไม่ค่อยมี error มันไม่ค่อยดับด้วยอ่ะ เออ ดีมากเลยอ่ะ อืม ชิปมันเร็วกว่าเครื่อง พี ซี เครื่อง Mac เยอะ นี่ขนาดเป็น iPad Gen เก้า นะ ถ้าเรากดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะมี voice มาให้ transition ให้ อ่ะ ผมลองสมมุติ transition ปุ๊บ มันก็จะมี transition ให้ เห็นไหม อืม transition เราสามารถเลือกได้ด้วยนะ กดเครื่องหมายดาวๆนี้เนี่ยเห็นไหม เลือกได้ กดปุ๊บ อ่ะ ลองดู อืม อันนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับ กด delete transition ได้นะ ทีนี้ต่อมาก็คือเราจะ export ออกไปนะครับ สมมุติอันนี้เสร็จแล้วเรากด export ตรงนี้ฮะ เลือกเป็น movie นะครับ แล้วก็เลือก YouTube ได้เลย เราตั้งค่าตามนี้นะครับ ก็คือเป็นเอ่อ resolution ตามที่เอ่อเอาเข้ามาเลยนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บนะครับปุ๊บเรียบร้อย อันนี้คือตัวอย่างของตัว LumaFusion อ้อเพิ่มทริคอีกนิดเดียว เราสามารถย่อขยายตรงนี้ได้จากตรงกลางเห็นไหม ยืดเล็กหด โอ้ สะดวกนะครับ อืม เนี่ย ถึงได้แนะนำหลาย ๆ คนว่าย้ายมาจาก Premiere Pro เหอะ เพราะว่าแม่งเสียรายเดือน แปดร้อย บาท ปีหนึ่งเท่าไหร่แล้ว ใช้ LumaFusion ทีเดียวจบนะครับ หรือตัดแล้วเอาไปใส่ CapCut แล้วใส่เอฟเฟกต์ก็ได้อีกเนาะ ใส่ในตัวของ TikTok ใส่ sound ใส่อะไรได้อีกนะครับ แต่อันนี้เราจะตัดให้มันดูมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในการ create ตัวของเฟรมใหม่ๆเนาะ เวลากดบวกนะครับ เราสามารถที่จะเลือก frame rate ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ratio นี่เลือกได้นะครับว่าเราจะ ratio เท่าไหร่ คือปกติผมตัดเป็น สิบหกต่อเก้า อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะเป็นแนวตั้งใช้กับมือถือใช้กับตัวของ TikTok อะไรเงี้ย อ่ะ ผมกดเข้าไปดูนะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า Color นะครับ ก็เป็น เป็น Standard ไปนะครับ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ลองใส่เข้ามาฟึบ นี่ เป็น เป็นแบบแนวตั้งแล้ว อ่ะ ก็ trick ประมาณนี้ basic ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยสอนเพิ่มเติมในรายละเอียดอีกทีเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ ทุกคนรับชมคลิปวิดีโอนี้ฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เอาไปปรับใช้ อย่าไปใช้แม่งเลย Premiere Pro ไม่ work ไม่ work ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้สวัสดีครับ